สวัสดีครับเพื่อนๆอยู่กับผมตั๋ง CSL AutoTime และเราอยู่ในงาน Gumball สามพัน นั่นเองนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าวันนี้ผมมาเป็น car spotter นะครับเอากล้องมาแต่ก็ต้องบอกว่าคนเยอะมากได้รับความสนใจจากเพื่อนๆชาวไทยเยอะมากก่อนหน้านี้เขาวิ่งมาจากเวียดนามแล้วก็กัมพูชาผ่านมาเข้ากรุงเทพวันนี้นะครับผมรู้สึกว่ามันถ่ายรถมองไม่เห็นเลยแต่ว่าเดี๋ยวมันมีหัวข้อที่น่าสนใจคือนอกเหนือจากกลุ่ม Gumball สามพัน เนี่ยที่เขารถสวยๆ hypercar supercar classic car performance car ทุกอย่างอ่ะมาโชว์ที่งานอ่ะมันมีอย่างอื่นที่น่าสนใจกว่านั้นไหมแล้วประวัติความเป็นมาของมันมาเป็นยังไงนะครับซึ่งผมคิดว่าเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปฟังแบบไปเล่าเรื่องให้ฟังดีกว่าเพราะตรงนี้เสียงดังมากอาจจะไม่ได้ยินถ้าพร้อมแล้วไปรับชมพร้อมกับผมเลยครับ
Gumball สามพัน ก็คือผู้จัดงานแรลลี่รถยนต์ที่คนระดับนานาชาติมาร่วมกิจกรรมกัน โดยที่จะจัดขึ้นบนถนนสาธารณะทั่วโลกหมุนเวียนกันไป และจะเปลี่ยนสถานที่ไปเรื่อยๆในแต่ละปีนะครับ ซึ่ง Gumball สามพัน ก่อตั้งกิจกรรมเป็นครั้งแรกโดยแม็กซิมิเลียนคูเปอร์ชาวอังกฤษอยู่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ในปัจจุบันก็ราวๆ ยี่สิบ ปีกว่ามาแล้ว ด้วยการที่อยากจะผสมผสานระหว่างวัฒนธรรมเกี่ยวกับดนตรี แฟชั่น และรถยนต์เข้าด้วยกัน โดยเริ่มแรกเนี่ยขับออกจากเกาะอังกฤษเที่ยวอยู่ในบริเวณทวีปยุโรปซึ่งมีระยะทางถึง สามพัน ไมล์ โดยเริ่มสตาร์ทจากกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษมุ่งหน้าไปยังริมิเนียประเทศอิตาลีแล้ววนกลับมาที่เมืองลอนดอนอีกทีหนึ่งซึ่งถือว่ากิจกรรมนี้ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากจากการรายงานของสื่อต่างๆในช่วงนั้นทำให้กิจกรรมแรลลี่เนี่ยถูกจัดขึ้นทุกปีมาจนถึงปัจจุบัน รูทที่เพื่อนๆได้ไปชมกันมาเนี่ยนะครับก็อย่างที่เพื่อนๆรู้เลยว่าเขาจะเริ่มต้นที่ไส้ง่อนประเทศเวียดนามแล้วก็ผ่านทางพนมเปญนครวัดของกัมพูชาแล้วก็เข้าประเทศไทยที่จังหวัดสระแก้วผ่านกรุงเทพและก็กระบี่ในวันที่ สิบเจ็ด และ สิบเก้า อย่างที่เพื่อนๆได้ดูงานที่จัดที่เซ็นทรัลเวิลด์ไปเลยนะครับไหนใครไปชมรถ Koenigsegg Gemera หรือว่า Bugatti Chiron Super Sport กันมาแล้วบ้างคอมเมนต์กันมาบอกหน่อยนะครับแล้วก็ผ่านผ่านผ่านไปเข้าเมืองกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียและจบงานที่ประเทศสิงคโปร์ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนซึ่งถ้าคลิปนี้ on ทางทีม Gumball สามพัน คงจะกลับประเทศบ้านเกิดของเขาเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วนะครับโดยจุดมุ่งหมายของทริปนี้คือเฉลิมฉลองครบรอบ ยี่สิบห้า ปีของ Gumball สามพัน และเป็นการเปิดวัฒนธรรมใหม่และรวมผู้สนใจรถในทุกสัญชาติในระดับภูมิภาคพร้อมกับสนับสนุนโครงการการกุศลเพื่อให้เยาวชนมีโอกาสที่ดีขึ้นนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆจะหาว่าเป็นการซิ่งรถของคนรวยอย่างเดียวผมก็ต้องบอกว่าไม่ใช่นะครับเพราะว่า ปีนี้มีโครงการหลักๆอยู่ สาม โครงการนะครับ ซึ่งน้อยคนจะสนใจในเรื่องนี้นะ แต่ผมก็อยากพูดหน่อย คือจัดงานเลี้ยงกาล่าประจำปีเพื่อการประมูลการกุศลร่วมกับสถาบันการประมูลชั้นนำระดับโลกอย่าง Christie's ที่นครวัดประเทศกัมพูชา ที่เป็นสิ่งมหัศจรรย์แห่งที่ แปด ของโลกนะครับ หลายๆคนอาจจะไม่รู้จัก Christie's ดังขนาดไหนนะครับ ก็ต้องบอกว่าพวกนาฬิกาหรู พวก antique ของเก่าของตกแต่งบ้านหรือรถยนต์ที่หายากๆหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยส่วนใหญ่จะผ่านงานประมูล Christie's กันทั้งหมดเลยนะครับ โดยงานนี้นะครับก็หนึ่งเลยคือสร้างสนามฟุตบอลลอยน้ำสำหรับชุมชนในเมืองกำปงเกียงในกัมพูชา และจัดหาอุปกรณ์สเก็ตบอร์ดให้ในแต่ละประเทศตลอดเส้นทางร่วมกับ The Skate Park Project ไม่รู้บ้านเรามีได้ไปหรือเปล่านะครับ และก็จัดกิจกรรมการกุศลณสนามฟุตบอลลอยน้ำของเกาะปันหยีอ่าวพังงาบ้านเรานี่เอง เพื่อนๆน่าจะเห็นรูปไปอยู่แล้วบ้างนะครับ ถ้าใครกดติดตาม Instagram ของ Gumball สามพัน ไว้ โดยทางมูลนิธิ Gumball สามพัน ได้มอบเงินบริจาคเพื่อซ่อมแซมสนามฟุตบอล แถมยังมีการแสดงฟุตบอลโดยมีแชมป์โลกฟุตบอลฟรีสไตล์อย่างชอนไกเนอร์ผู้ที่ได้รับการสนับสนุนโดย Red Bull จากการที่เขาเป็นแชมป์โลกในการแข่งขัน Red Bull Street Style World Finals มาโชว์ตัวในการจัดกิจกรรมการกุศลครั้งนี้ด้วยนั่นเอง เอาจริงๆผมก็ต้องพูดอย่างไม่อ้อมค้อมเลยนะครับ แม้ว่าจะมีข่าวที่เพิ่งออกข่าวบ้านเราไปว่ามี member Gumball คันหนึ่งไปเติมน้ำมันแล้วจ่ายเงินเป็น ยู เอส ดอลลาร์เงินปลอม ซึ่งอันนั้นเราก็ไม่รู้ที่มาที่ไปยังไง แต่ก็ต้องบอกว่านอกเหนือจากที่เขามาขับรถโชว์ตัวสวยๆ ให้ car guy หรือ car enthusiast หรือว่าชาวบ้านทั่วไปที่จะรู้จักรถไม่รู้จักรถหรือรู้เยอะรู้น้อยยังไงก็ตามแล้วเนี่ยได้กรีดกราดกันเสียงแหบเสียงแห้งกันแล้วเนี่ยยังมีกิจกรรมที่อาจจะไม่ได้รับความสนใจมากขนาดนั้นอย่างพวก charity หรือว่ากิจกรรมการกุศลที่ผมกล่าวไปข้างต้นก่อนหน้านี้น้อยที่นักที่จะพูดถึงกันนะครับ หลายๆคนก็อาจจะพูดถึงประวัติศาสตร์ของ Gumball สามพัน กันมาเยอะนะครับ แต่ว่าน้อยคนนักที่จะรู้จักเจ้าของ Gumball สามพัน หรือว่า Founder of Gumball สามพัน คุณ Maximilian Cooper เนี่ยเขาเป็นใคร ทำไมถึงเริ่มจัดกิจกรรมแบบนี้ แล้วก็ต้องบอกเลยว่าเมื่อก่อนคุณคูเปอร์เนี่ยก็เป็นคนธรรมดาที่ชอบรถยนต์ ชอบแฟชั่นเสื้อผ้า และก็ชอบการแข่งรถถึงกับไปเป็นนักแข่งเลย ซึ่งน้อยคนจะรู้ว่าเขาเป็นนายแบบเดินแบบมาก่อน เริ่มต้นการเปิดบริษัททำธุรกิจเป็นของตัวเองนะครับเขาอยากจะทำอะไรที่มันเป็นการแชร์ประสบการณ์ความหลงใหลในกีฬา extreme ทั้งรถยนต์มอเตอร์ไซค์จักรยาน บี เอ็ม เอ็กซ์ สเก็ตบอร์ด และอีกหลาย ๆ อย่างให้มันรวมกันเข้ามาเป็น Gumball สามพัน ที่ตอนนี้ทำให้คุณคูเปอร์เป็นที่รู้จักกันไปทั่วโลก และบริษัทนี้ก็เน้นการทัวร์ชมรถยนต์ของเหล่าคนดัง ความบันเทิงแฟชั่น คอนเสิร์ต และดนตรี ที่ปัจจุบัน Gumball สามพัน Group มีมูลค่าหลากหลายล้านดอลลาร์ ซึ่งทำให้คุณคูเปอร์เนี่ยมีมูลค่าทรัพย์สินสูงกว่า ห กสิบ ล้านเหรียญสหรัฐ บอกเลยว่ารวยขนาดนี้ไม่ต้องพูดถึงรถโหดๆของเขานะครับ ซึ่งน้อยคนเนี่ยที่จะรู้ว่าเขามีรถโหดๆมากมายขนาดไหน อย่างยกตัวอย่างงานล่าสุดที่เพิ่งผ่านบ้านเราไปหมาดๆเนี่ยนะครับเขาขับ Lamborghini Aventador มา ซึ่งมันไม่ใช่แค่นั้น เพราะจริงๆแล้วคุณคูเปอร์เนี่ยเป็นแฟนตัวยงของรถยนต์สัญชาติอังกฤษ มีทั้ง Jaguar Land Rover Aston Martin แต่ที่ผมพูดไปก่อนหน้านั้นนะครับที่เขาขับ Lamborghini Aventador เอส วี เจ มาเนี่ยเป็นรถสัญชาติอิตาลีนะครับ แต่นั่นแหละพอพูดถึง Lamborghini Aventador เอส วี เจ แล้วเราก็มาเปิดกุคันนี้เริ่มเป็นคันแรกแล้วกันนะครับ คันนี้ถ้าขายในไทยมีราคาเริ่มต้นราวๆ สี่สิบ กว่าล้านนะครับ เขาใช้เครื่องยนต์ เอ็น เอ วี สิบสอง ขนาด หกจุดห้า ลิตร ที่มีแรงม้าออกมาจากโรงงานเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า เจ็ดร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์ เจ็ด สปีดนะครับ ขับเคลื่อน สี่ ล้อแรงม้าเยอะๆแบบนี้ ทำศูนย์ถึงร้อยได้ภายใน สองจุดแปด วินาที ทำ top speed ได้มากกว่า สามร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งแชสซีก็เป็นคาร์บอนไฟเบอร์ monocoque พอเป็นตัว เอส วี เจ นะครับ ก็มีฝากระโปรงเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ กันชนหน้าและหลังแบบใหม่ diffuser หน้าออกแบบใหม่ มีสปอยเลอร์อันใหญ่ๆ รวมๆเนี่ยออกแบบระบบอากาศพลศาสตร์มาแบบ Active Aero คันนี้ไม่ค่อยน่าตื่นเต้นเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าในบ้านเราก็คงจะมีให้เห็นได้อยู่แล้ว ซึ่งคันต่อไปเนี่ยนะครับ สุดยอดมากๆเลยคือ Jaguar เอส เจ สองสองศูนย์ เอส ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม เป็นคาร์บอนไฟเบอร์ทั้งคันนะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในซูเปอร์คาร์ของยุคนั้นเลยก็ว่าได้นะครับ ใช้เครื่องยนต์ สามจุดห้า ลิตร พ่วงเทอร์โบ วี หก มีแรงม้าอยู่ที่ หกร้อยแปดสิบ แรงม้า ขับเคลื่อนสี่ล้อ ทำ top speed ได้มากกว่า สามร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งถ้าใครอยากรู้รายละเอียดของรถคันนี้ของคุณคูเปอร์เพิ่มเติมเนี่ยสามารถรับชมได้ในช่อง The Museum นั่นเองนะครับ มากันคันต่อไปอีกนิดนึงดีกว่า คันนี้คือ Lotus Type สี่สิบเจ็ด ปี หนึ่งเก้าหกเก้า ความพิเศษของเขาคือใช้เครื่องยนต์ Cosworth Mark สิบสาม เป็นเครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบเรียงขนาด หนึ่งจุดหก ลิตรจาก Ford แรงม้าฟังดูอาจจะไม่เยอะนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบห้า แรงม้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์ manual Hewland เอฟ ที สองร้อยห้า สปีด ด้วยดีไซน์และหน้าตาของเขาที่เป็นเอกลักษณ์แล้ว อย่างที่เพื่อนๆทราบนะครับ รถจากแบรนด์ Lotus เนี่ยว่าง่ายๆคือรถแข่งที่สามารถนำมาวิ่งใช้งานได้อย่างถูกกฎหมายได้นั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นความที่เขามีน้ำหนักตัวที่เบานะครับ handling ที่เฉียบคม ความ rigid ของการขับขี่ Driving Dynamic Body Roll ที่แทบจะไม่มีให้เพื่อนๆได้เห็นอยู่เลย ไม่น่าแปลกใจเท่าไหร่ที่คันนี้เป็นหนึ่งคันสุดที่รักของคุณแม็กซิมิเลียนคูเปอร์ การขับแรลลี่ของ Gumball สามพัน point หลักๆของกิจกรรมนี้คือการเดินทางท่องเที่ยวบนถนนหนทางสาธารณะ และไม่ใช่การแข่งขันแต่อย่างใดนะครับ โดยมีคำขวัญของกิจกรรมนี้ว่านี่คือการแข่งขันที่ไม่ใช่การแข่งขัน ซึ่งในช่วงแรกๆของการจัดอาจจะมีการท้าทายว่าใครอาจจะไปถึงก่อนใครบ้าง แต่ก็ไม่ได้มีรางวัลอะไรมอบให้ โดยกิจกรรมแรลลี่นี้จะเป็นกิจกรรมที่ขับรถหลากหลายร้อยไมล์นะครับผ่านประเทศต่างๆ หรือบางครั้งอาจจะรวมไปถึงการเดินทางข้ามทวีปเลย ซึ่งผู้เข้าร่วมกิจกรรมจะต้องเดินทางด้วยรถของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นรถคลาสสิก รถที่ออกแบบเอง รวมไปถึงไฮเปอร์คาร์ระดับหลายสิบล้านจนถึงหลายร้อยล้านบาท และภายในทริปนี้ก็จะมีการจัดกิจกรรมหรือช่วงพักต่างๆ ที่หัวเมืองของประเทศหรือเมืองที่จะผ่านไปในทริปนั้นๆ ตลอดการจัดกิจกรรมนี้มามีผู้เข้าร่วมกิจกรรมมากกว่าร้อยคันในแต่ละครั้งนะครับ ซึ่งรวมไปถึงรถหรูๆอีกหลากหลายคัน และคนดังระดับโลกมาร่วมกิจกรรมอยู่ตลอด ถือว่าเป็นกิจกรรมของคนที่มีเงินเยอะมากๆเลยก็ว่าได้ แต่สำหรับคนที่ชอบรถอย่างเราๆก็นับว่าเป็นกิจกรรมที่ดี เราสามารถได้เห็นรถหลากหลายคลาสที่เราอาจจะไม่มีโอกาสที่จะเห็นได้ง่ายๆบนถนนเมืองไทย สำหรับเพื่อนๆที่อาจจะสงสัยว่า Gumball สามพัน มันดังขนาดนั้นเลยเหรอ ก็ต้องบอกตามตรงนะครับว่าถ้าอยู่ในกลุ่มที่เล่นรถหรือชอบรถกันอยู่แล้ว ถือว่ากิจกรรมแรลลี่นี้โด่งดังมากๆ แต่ในไทยอาจจะยังไม่ค่อยรู้จักมากนัก เพราะว่าละแวก Southeast Asia ทั้งประเทศเราและก็เพื่อนบ้านเรายังไม่ถือว่ามีการจัดกิจกรรมแบบนี้บ่อยนัก เลยอาจจะยังไม่เป็นที่รู้จักอย่างในต่างประเทศ เพราะอย่างที่บอกเพื่อนๆไปว่าแต่ละปีจะมีคนดังๆระดับโลก ทั้งดารานักแสดงนักกีฬาและอีกหลากหลายอาชีพมาร่วมกิจกรรมนี้ด้วย อย่างในปีนี้ก็มียูทูบเบอร์ชื่อดังอย่าง iShowSpeed ยูทูบเบอร์สายสตรีมมิ่งท่องเที่ยวทำคอนเทนต์ฮาฮาบ้าบ้ารวมไปถึงคอนเทนต์กระโดดข้ามรถ Lamborghini ที่มียอดวิวสูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบหก ล้านวิว และอีกคนนึงยกตัวอย่างนะครับ อดีตแบ็กซ้ายระดับตำนานของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและทีมชาติฝรั่งเศสอย่าง Patrice Evra ที่มาพร้อมกับรถ Rolls-Royce Cullinan นี่จะเป็นสาวๆ สวยๆ อย่างซาร่าชอย นางแบบสาวที่หลงใหลในความเร็วและยังเป็นสาวสวยสายดริฟต์อีกด้วยนะครับ และนอกเหนือจากนั้นก็มีนักกีฬาเบสบอลสมาชิก เอ็ม แอล บี อย่างเคน กริฟเฟอรี่ จูเนียร์และจิมมี่ เกรแฮม อดีตดาว เอ็น เอฟ แอล พร้อมด้วยคนดังอีกมากมายที่เดินทางมาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ที่ผ่านบ้านเรานั่นเอง ซึ่งเพื่อนๆก็อาจจะสงสัยว่างานครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ทางทีมผู้จัด Gumball สามพัน หรือ Gumball สามพัน เนี่ยเลือกเส้นทางผ่านประเทศไทยเนี่ยเป็นครั้งแรกหรือไม่ก็ต้องบอกว่าไม่ใช่นะครับ ก่อนหน้านั้นเขาเคยมาแล้วกับงาน Gumball สามพัน Around the World ปี สองพันหก ที่เริ่มต้นจากกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ มุ่งหน้าสู่เวียนนาประเทศออสเตรีย ต่อไปที่บูดาเปสต์ฮังการี เบลเกรด เซอร์เบีย ก่อนที่เขาจะขนรถขึ้นเครื่องมาลงที่ภูเก็ตและมากรุงเทพ และหลังจากนั้นเขาก็ขนรถขึ้นเครื่องไปต่อที่ซีแอตเทิลประเทศสหรัฐอเมริกา และจบทริปลงด้วยงานปาร์ตี้ Playboy Mansion ในลอสแองเจลิส ซึ่งครั้งนั้นถือว่าเป็นการขับรถข้ามน้ำข้ามทะเลโดยแท้จริงนะครับ แต่จริงๆน้อยคนที่จะรู้นะครับ จริงๆเขามี footage ด้วยเพื่อนๆสามารถไปดูได้นะ เขาแอบเช็คอินไว้ด้วย แต่ไม่ใช่การเช็คอินลงรูปปักหมุดอะไรหรอกนะครับ แต่เป็นการมาวิ่งในประเทศไทยในปี สองพันหก นั้น มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นของรถในทริป Gumball ด้วย โดยเป็น Lamborghini Murcielago นะครับเศร้ามากกับเครื่องยนต์ วี สิบสอง คันสีม่วงลายสายฟ้า ซึ่งคันนั้นน่ะปัจจุบันนี้หายากมากแล้วนะ ลักษณะอุบัติเหตุนะครับ หลุดโค้งชนเข้ากับต้นไม้ ดูทางแล้วในปี สองพันหก ผมก็เดาๆว่าน่าจะช่วงภาคใต้บ้านเรานะครับ คนยืนมุงกันเต็ม มีเพื่อนๆคนไหนหรือว่าน่าจะต้องเรียกว่าพี่ๆท่านไหนเนี่ยอยู่ในเหตุการณ์ครั้งนั้นก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยละกันนะครับ โดยรวมรอบนั้นถือว่าเป็นการเช็คอินที่ค่อนข้างจะแพงเลยทีเดียว ซึ่งถ้าพูดถึงงานครั้งนี้ผมไม่เห็นว่ามีข่าวคราวอะไรเกี่ยวกับการเกิดอุบัติเหตุแบบนั้นนะ อ่าโอเค เพื่อนๆดูมาจนถึงตอนนี้แล้วก็อาจจะอยากรู้ว่าค่าสมัครและข้อกำหนดถ้าเราอยากจะเอารถไปวิ่งกับ Gumball สามพัน เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ผมก็ได้ไปเสาะหาข้อมูลมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ อย่างแรกเลยถ้าเพื่อนๆไปจอยในกลุ่ม Gumball สามพัน เพื่อนๆจะกลายเป็นคนดังทันที แต่จะเป็นนายทุนสีเทาใช้แบงค์เทา Ulysses Grant จ่ายปั๊มน้ำมันไม่ได้นะครับแต่อันนั้นไม่ผมว่าเขาไม่ได้ตั้งใจจ่ายหรอกจ่ายตรงๆแบบนั้นเพื่อให้เป็นข่าวโดนคนด่าก็ไม่น่าจะใช่ความคิดเห็นส่วนตัวผมกับหลายๆคนที่บอกนะครับก็น่าจะมีมูลมาจากการแลกจ่ายในประเทศเพื่อนบ้านมาก่อน แล้วก็มาใช้จ่ายในบ้านเราติดมือมาอารมณ์ทำนองนั้น และที่สำคัญเลยตั้งใจขับรถหรูมาเที่ยวทริป แล้วก็ตั้งใจจ่ายเงินปลอมแบบนั้นมันก็แปลกอยู่ใช่ไหมล่ะครับเพื่อนๆแต่เรากลับมาเข้าเรื่องกันดีกว่า ก็คือเราต้องยอมให้ทางทีมหรือว่าประชาชนทั่วไปถ่ายภาพหรือถ่ายวิดีโอนั่นเองนะครับต้องกลายเป็นบุคคลสาธารณะอะไรแบบนั้น อันนี้มีกำหนดไว้อยู่ในเงื่อนไขข้อกำหนดในการ registration ด้วยนะครับ ส่วนตรงนี้เพื่อนๆน่าจะอยากรู้ที่สุด อยากเข้าทีมนี้ใช้เงินเท่าไหร่ ผมก็ต้องบอกว่าค่าสมัครไม่แพงมากนะครับ อยู่ประมาณ แปดหมื่น แต่ไม่ใช่บาทนะครับ เป็นดอลลาร์ ตีเป็นเงินไทยก็อยู่ราวๆ สองจุดหก ล้านบาท แต่เพื่อนๆที่เข้าร่วมนะครับ ก็ต้องยอมรับความเสี่ยงหลายๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการที่เราต้องเอารถขึ้นทางเครื่องบิน เพื่อไปลงในเมืองต่างๆ หรือเราอาจจะต้องขับรถหรูผ่านเส้นทางต่างๆ ที่ไม่มีประกันภัยคอยเคลมให้ ถ้าเกิดอุบัติเหตุเฉี่ยวชนขึ้นมา ก็ต้องควักเงินในกระเป๋าจ่ายเองทั้งหมดนะครับ และยังไม่รวมการที่เราต้องเอารถของเราไปติดสติกเกอร์ของทางทีมผู้จัดนั้นๆด้วย โดยเราห้ามทำสติกเกอร์นั้นขาดหรือเสียหาย และเราไม่สามารถเอาสติกเกอร์ที่เราได้รับสปอนเซอร์อื่นๆ นอกเหนือจาก Gumball สามพัน มาติดรถได้ และนี่ยังไม่รวมค่ากินค่าที่พักในเมืองต่างๆ ที่เพื่อนๆจำเป็นจะต้องมี Pocket Money ส่วนตัวนะครับสำหรับการใช้จ่ายในการเดินทางเติมน้ำมันต่างๆ
แต่จริงๆไหมผมว่างานนี้มันก็แบบหาดูได้ยากแบบมากมากเลยจริงๆนะครับ ไม่รู้จะวนกลับมาจัดที่ Southeast Asia อีกเมื่อไหร่ เพราะว่าเขาจัดทุกปีนะ แต่ว่าผมเคยเห็นว่าเออน่าจะนานมากแล้วอ่ะก็เป็นงานที่เรามีโอกาสน้อยครั้งมากที่จะได้เห็นรถแบบระดับ hypercar ถ้าเข้าบ้านเราก็อย่างต่ำร้อยล้าน up แน่นอนนะครับ วันนี้พอหอมปากหอมคอแล้วผมตั๋งคงต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง ผมหิวมากเลยไปหาอะไรกินแล้วเดี๋ยวจะมานั่งดูรถแล้ว ไปแล้วครับ สวัสดีครับ